การเกิดดับสืบต่อเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีคำที่แสดงความรวดเร็วว่าจิตตั้งขึ้นพร้อมนิมิต หรือสิ่งใดก็ตามที่ปรากฏเกิดตั้งขึ้นเป็นสิ่งนั้นนะคะพร้อมนิมิตเลยจริงไหมคะ เห็นเดี๋ยวนี้เห็นอะไร พร้อมนิมิตหรือเปล่า แสดงความรวดเร็วว่ากว่าจะเป็นนิมิตตะได้เนี่ยต้องมีสภาพธรรมะซึ่งเกิดแล้วก็เห็นสิ่งที่ปรากฏ จนกว่าการเห็นจะบ่อยมากแล้วก็สิ่งที่ปรากฏก็เกิดดับสืบต่อจนปรากฏเป็นนิมิตแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีปรมัตถธรรม ถ้าไม่มีปรมัตถธรรมไม่มีสิ่งที่มีจริงขณะนี้ก็ไม่มีเห็นแล้วก็ไม่มีสิ่งที่ปรากฏ แต่ขณะนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะมีธาตุรู้คือเห็นเกิดขึ้นแต่ตั้งขึ้นพร้อมนิมิตนี่คือความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าใจว่าปรมัตถธรรมมีแต่ที่จะปรากฏเพียงเล็กน้อยนิดเดียวจะปรากฏกับใครในเมื่อ การเกิดดับเร็วมากแล้วก็ไม่เคยมีการที่จะพิจารณาเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเลยก็เป็นความไม่รู้แต่ทุกคนก็จะตอบว่าเห็น ไม่ใช่คำว่านิมิตนะคะเห็นคน เห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้นั่นคือนิมิตตะของรูปนั้นซึ่งเกิดและดับอย่างรวดเร็วและเวลานี้ไม่ใช่เห็นคนเดียวนะคะ เห็นหลายคนเลย แล้วก็ยังเห็นนาฬิกาเห็นฝาผนังเห็นอะไรหมดเพราะฉะนั้นจะกล่าวถึงวาระของจิตซึ่งเกิดขึ้นได้ไหมว่าเกิดดับเร็วสักเท่าไหร่ ถ้าไม่มีความเข้าใจอย่างนี้นะคะจะรู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ทรงแสดงความจริงทุกคำ นะคะแต่กว่าจะรู้ทุกคำว่าจริง ก็ต้องเข้าใจธรรมะ การได้ยินได้ฟังการพิจารณาทีละเล็กทีละน้อยในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเพราะฉะนั้นเวลานี้นะคะสิ่งที่เกิดปรากฏตั้งขึ้นพร้อมนิมิตไม่ใช่แต่เฉพาะรูปอย่างเดียวไม่ใช่แต่เฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา แม้ความรู้สึกทุกคนมีความรู้สึกแต่ว่าไม่เคยสังเกตเลย ว่าความรู้สึกในวันหนึ่งวันหนึ่งเปลี่ยนไปนับไม่ถ้วน เร็วมากปรากฏไหม อะไรที่ปรากฏนะคะตั้งขึ้นพร้อมนิมิตคือความรู้สึกนั้นนะคะไม่ใช่เพียงเกิดพร้อมหนึ่งขณะจิตแต่จะต้องเกิดซ้ำพอที่จะปรากฏว่าความรู้สึกในขณะนั้นน่ะเป็นความรู้สึกอะไร อย่างขณะนี้เป็นความรู้สึกเฉยๆต้องเกิดกับจิตและก็กี่ขณะถึงจะปรากฏว่าไม่มีความรู้สึกอย่างอื่นแทรกเลยเป็นความรู้สึกเฉยๆเพราะฉะนั้นก็เป็นการเกิดดับสืบต่อที่ นานยาวพอที่จะ รู้ได้นะคะโดยเป็นนิมิตตะ ซึ่งความจริงสิ่งที่ปรากฏเนี่ยไม่ใช่ไม่มีค่ะมีสิ่งนั้นแต่เกิดดับ พร้อมกับที่ ปรากฏเป็นนิมิตต่างๆไม่ใช่ว่าปรากฏให้เห็นว่าเห็นซะก่อนนะคะแล้วค่อยๆดับไปแล้วก็ถึงภวังค์ขั้นแล้วก็มโนทวารวิถีจิตก็รู้ต่อนานจนกว่าจะปรากฏเป็นนิมิตไม่ใช่ช้าอย่างนั้นค่ะแต่เร็วคือทันทีที่ปรากฏก็สิ่งนั้นตั้งขึ้นคือเกิดขึ้นปรากฏพร้อมนิมิต ไม่ว่าจะเป็นรูปสิ่งที่ปรากฏทางตาหรือเสียง บางคนก็บอกว่าเสียงรู้ง่าย เกิดแล้วก็ดับจากไม่มีก็มีก็หมายความว่าเกิดแล้วก็ดับแต่ถ้ารู้ ขณะที่จิตเกิดขึ้นนะคะรู้เสียงจะต้องมีจิตอะไรเกิดก่อนตามลำดับแล้วก็เมื่อเสียงปรากฏกับ จิตที่เกิดทางโสตทวารจนเสียงนั้นดับแล้วนะคะพอวังขั้นแล้วมโนทวารเกิดขึ้นรับรู้ต่อเสียงนั้นทันที ในความเป็นปรมัตถธรรมเพราะฉะนั้นที่เราว่าเสียงเกิดระดับพอจะรู้ได้เนี่ยรู้จริงๆหรือเปล่าหรือเพียงแต่คิดว่านั่นแหละ ไม่มีแล้วก็มีแล้วก็หามีไม่พอที่จะรู้ได้แต่ความจริงสภาพธรรมะทั้งหมดต้องเหมือนกัน รูปธรรมทุกรูปนะคะที่เป็นสภาวะรูปจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ ไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหมคะสิบเจ็ดขณะแต่แสดงความจริงว่ารูปไม่มีอายุยาวเกินกว่านั้นเลยเพียงแค่สิบเจ็ดขณะจิตแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจึงจะได้สาระและความจริงนะคะซึ่งการที่เข้าใจธรรมะแต่ละภพแต่ละชาติเป็นปัจจัยสะสมที่จะทำให้สามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเมื่อได้ฟังเรื่องของสิ่งนั้น